สวัสดีครับ วันนี้ก็มาขุดจิ้งหรีดเหมือนเดิมครับพี่น้องนี่ นี่ขุยมันครับนี่ มาขุดได้สักพักนึงแล้วครับนี่ อันนี้เต็มขวดแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ยังไม่ทันเต็มครับนี่ สองขวดแล้ว อันนี้เต็มขวดแล้ว ฮะ ลองดูรูนี่ครับ จะอยู่ไหม ดินขุดง่ายครับพี่น้อง นั่น อู้ ออกแล้ว
โดดออก
<laughs> ขุดสามทีถึงตัวพี่น้องเลยนี่ จีโปม จีโปม เอ๊ะ เดี๋ยวดูอีกก่อนเด้อ เผื่อมีคู่มัน ที่ก็อยู่สองตัวครับพี่น้องเลย ตัวนี้มี
นู่น มีรูลงไปข้างล่างนะ
ใช่นี่
ใช่ นั่นแหละ ตรงมือเนี่ย
รูปบวกวะ
เออ รูปบวกจริง
เดี๋ยวดูรูนี่ก่อนพี่น้อง นี่ นี่ก็ขุยนะครับ รูนี่ไม่รู้ว่าจะได้ไหม อยู่ติดกิ่งไม้เลย ติดต้นไม้ ลองดูครับ เดี๋ยวรูครับนี่ ไปแล้ว นี่ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ดินขุดง่ายครับพี่น้อง ขุดยังง่ายเลย เฮ้ย ไปแล้วครับนี่ นี่ครับตัวมัน จิ้งหรีดกำลังไข่ครับพี่น้อง เอาไว้ครับ ว่าบางทีก็อยู่สองตัว โอ้ หมดแล้ว อยู่ตัวเดียวพี่น้องเลย ไปหาต่อ นี่พี่น้อง มีสังเกตไม่รู้นะนี่ รูนี่ก็อยู่ครับพี่น้องเอ้ย นี่ ลองดู เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ โอ้ มีปลวกด้วย ปลวก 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 รูปลวกหรือรูจิ้งหรีดเนาะบัด
จิ้งหรีดเป็นบน ออกไปแล้ว
เห็น อยู่ไหม ถ้าว่าจะอยู่ไหมรุ่น รอลุ้นครับพี่น้อง รอลุ้น โอ้ อยู่ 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 อยู่จริงๆ นี่ เห็นไหมล่ะ นี่ เห็นไหมครับนี่ อยู่แน่นอน เอาขาตัวหาย <laughs> นั่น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  นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวหาต่อครับพี่น้อง รูนี่ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมครับพี่น้องเอ้ย ถ้ารูปวกก็รูไอ้ดอกทีนี้ไปเลย ไหนครับ
อยู่ไหม โอ้ย มดแดง
โอ้
โอ้ย มดแดง
อยู่ไหมพี่น้องเอ้ย มันใช่ไหมน่ะ
ไม่ใช่ดอก รูปวกนั่น
ดู ขุยจิ้งหรีดนะเมื่อกี้นี่ นี่ไง ไปปิดรูน่ะ รูปวกพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ ไปขุดรูน่ะ
เอาดูดู
รูนี่ดีกว่า แม่งกี่รูปวกเนาะ รูปวกกับไอ้ขุยจิ้งหรีดก็คล้ายๆ กันพี่น้องเลย ตกรูละ บางทีไปเจอรากไม้ก็หาไม่เห็น ไปทั่วไปทีนี้ เจอตัวแล้วครับพี่น้อง โอ้ อยู่อย่างตื้น นี่ นี่ครับ โอ้ ตัวนี้ใหญ่ นี่ ตัวนี้ยังใหญ่ อุ้ย <laughs> แหม โอ้ ถ้ามีแรงขุดนี่ จะขุดทำไหนพี่น้องเอ้ย เขามีคนมาหาขุด หลายอยู่ครับ ไปหาต่อ ครับ นี่รูนึงครับ ทีนี้แถวนี้ไม่ค่อยลึกครับพี่น้องเอ้ย ดินขุดง่ายด้วย รอลุ้นครับพี่น้องว่าจะได้ตัวไหม รอลุ้น รอลุ้น รอลุ้นนะพี่น้องเด้อ อุ้ย ชึบ ชึบ อ้าว คือไปไกลแท้ พี่น้องเอ้ย คือไปไกลแท้รูนี่ ไหน โอ้ย สงสัยไม่อยู่ครับพี่น้อง ไม่อยู่ ไม่อยู่ ไม่เจอ ฟาว ฟาว <laughs> ฟาวแล้ว เจอรูแล้ว รูก็อยู่ตื้นๆพี่น้อง เนาะ งั้นกลับทางก่อน เอา เจอตัวยัง เจอละเจอละเจอละ นี่ เห็นไหมครับนี่ สวยงามเลย ขวดนี้ไก่เตรียมแล้วครับพี่น้อง รูนี่อยู่ก็ต้นไม้นี่ที่ได้ไหม นี่ครับ อยู่ก็ต้นไม้ครับ ขุดที่ทางไหนดีเนี่ย ไหนรูสิ อยู่นี่อยู่นี่ รูลงล่างด้วย อุ้ยถึงตัวแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ อยู่ตื้นๆครับพี่น้อง โอ้มัน มาแล้วมาแล้ว ใส่ขวดใส่ขวด ไป ตรงมียากันยุงเด้อครับพี่น้องยุงหลาย ยุงยังหมาก มียากันยุงนั่งคุดไม่ได้นะครับ นี่ครับอุ้ยมัน มีสองรูหัวนะครับนี่นี่รูนึงนี่รูนึงครับ ผมจะขุดดูนี่ก่อน พูดไปอยู่แล้วกันครับรูเดียวกัน สองรูแยกกัน ไปหนึ่งรูนึง รูนี่ก่อน โอ้รูนี่รูหมดครับพี่น้อง <laughs> ไหนล่ะ รูก็ลึกครับพี่น้องเอ้ย รูก็ตื้น โอ้ นี่ครับนี่ครับโอ้ไก่จะออกแล้ว <laughs> นี่ เอ๊ะ มาอยู่จน พร้อมที่ออกอย่างเดียวเลยครับ สวยงามเลยครับนี่ เอ้ย เอ้ย หาต่อ ต่อหาต่อ
วันนี้ก็ได้แค่นี้แล้วครับพี่น้อง นี่ก็ประมาณ100กว่าตัวครับพี่น้อง นี่ ประมาณ100กว่าตัวเลยครับ ไม่ใช่น้อยนะครับนี่ สุดยอดเลยพี่น้อง เต็มกระมังเลยครับ กระมังยังใหญ่นะครับนี่ ประมาณ100กว่าตัว นี่ครับ โอ้แน่นอนนี่ วะ มีแต่ไข่เต็มท้องเลยครับพี่น้องนี่ แล้วคนให้ขี้ดินออก จากตัวครับ โอ้ ทำอะไรกินดีครับพี่น้อง ดูดิ ไปขุดมาไงได้หลายไป โอ้ นี่ว่ามืดแรงก่อนครับพี่น้อง ถ้าขุดมันวันหนึ่งเขาจะได้หลายพี่น้องเอ้ย เนาะ ขุดมันวันนี่ได้หลายแท้ๆเลย แค่นี้ก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ